ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ประจำเดือนมิถุนายน รายละเอียดดังนี้ สรุปผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณประจำเดือนมิถุนายน 2568 คิดเป็นร้อยละ 82.69 งานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย 991 คน ผลการดำเนินงาน 1,092 คน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย 1,590 คน ผลการดำเนินงาน 1,743 คน งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง เป้าหมาย 583 คน ผลการดำเนินงาน 632 คน ได้แก่ โครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ โครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพดีชีวีมีสุข โครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการบริหารจัดการน้ำ และหลักสูตรการบริหารจัดการขยะ โครงการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป้าหมาย 735 คน ผลการดำเนินงาน 751 คน ได้แก่ สอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 2 โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาวิชาการปรับพื้นฐานความรู้ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต สถานศึกษาปลอดภัยไร้สารเสพติดและอบายมุข โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ งานอื่น ๆ วันที่ 26 มิถุนายน จัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยมีกิจกรรมการอ่านสารและประกาศเจตนารมณ์เพื่อแสดงจุดยืน สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด จัดนิทรรศการและบรรยายให้ความรู้เรื่องอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าและสารเสพติด ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์